สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อยายสิพาลงทงลงทาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ แฟนครับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนครับทั่วโลก มือนี้ยายจะมาหา แมงเงาเนาะจ้าเนาะ <laughs> หมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อยายไม่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกยายสิมาแถว ให้ น้องสาว กับให้พี่สาวเด้อจ้าเด้อไป ไปลุ้นมึงเด้อจ้า สิหมานบ่ตาทอง ไปพุ่น ตาทองหาอยู่พุ่นจ้า เออหาไปเรื่อยๆได้เอาได้เอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ เอาทุกอย่างที่กินได้พี่น้อง ไป แม่หยังเถา บ่อยู่นะ <laughs> ไปหาไปเรื่อยๆพี่น้อง เอา ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังจังคู่อีหยังจังมันบ่
<laughs> เบิ่ง นี่ได้เถา อืม อืม มองเพิ่นถอนมันออกเนาะจ้ะเนาะ
คือบนบ่
มันก็มีหูมีบ่มีไปซะแล้วหูอยู่บ่อยู่
นี่สุด
มันออก
ห่วย
สิได้พ่อสิได้พ่อลาบบ่น้อนี่พี่น้อง
เสียปดปงกับ
เดี๋ยวไปพ่อลา
เดี๋ยวไปปงกับอะไรบ้าน
ไม่ยังเขา เดี๋ยวจ่าไปเบิ่งไกลๆเด้อจ่าเด้อ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าเดี๋ยว เออ ได้มัวแต่ทำธุระอยู่ ตะทอกผัดกลนพอละพี่น้อง
ลงแล้วเอาไม้ขีดมาพี่น้อง
นะเอ้ยเผามาโผดดี เฮ้ย เฮ้ยเจ้า
นั่นตัวแมงปองสามพี่น้อง
ไอ้ เออนี่ดิเออ เอา เอา จับเท้า นี่
อุ้ย อุ้ยย่านพี่น้อง
<laughs> โอ้เดี๋ยวเนบขีบมา อ๋อ ตะทองเขียวมาอ๋อนี่พี่น้อง นี่ อ๋อ ได้แล้วตัวหนึ่ง <laughs> ตัวเล็กแหกมันนะเท่า
โอ้ยตัวสอง
โอ้นั่นนะโอ้ โอ้ยเดี๋ยวข่อยสิถือดามเสียม โอ้ยมันมีอยู่เป็นคู่ๆด้วยเนาะเถ่าเนาะ เอ้ยแม่ไข่ๆเนาะเถ่านี่
เสียมถือพี่น้อง
โอ้ยมันก็ต้องมีเจ็บแน่เนาะโอ้ยแม่ไข่พี่น้อง
ท้องท้อง
สองตัวแม่ทอง แม่ไข่
บอกว่าแม่ท้องแม่ท้องครับ
ไม่ โอ้ยเป็นตาหนาจากหัวดิ หมานหมานเดี๋ยวจ้า ไปพี่น้อง หาไปเรื่อยๆมาแล้วจ้า <laughs> หมามาโก้ยยังเท่านี่
กุ้ยอันใดบ่ฮู้ดอก
โก้ยหนูตีนี่คือ
ตัวนี้มันนี่
กดเบิ่งอีโปมน้ำด้วยเจ้า มันหูใหญ่บ่ เนี่ยมันโตใหญ่บ่อ้วพิษว่าถือพี่น้อง <laughs> เออพี่น้อง
ว่าอยู่บ่
แม่นบ่เป็นตาอยู่บ่นี่ ฝนตกใส่เนาะเถ่าเนาะ ก็มันสิแน่บ่หูพี่น้อง อืม เอากดเลย ไอ้ เอากดอยู่บ่พี่น้อง อืม อยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยตกใจมืดว่าจะไม่หยัง
คือผงใหญ่นู่นนั่น
ว่าจะงู อุ้ยอยู่อยู่จ้า แม่นบ่เฒ่า แม่นแม่นจ้าอยู่อยู่ นี่ ตัวใหญ่ๆมาดีแล้วจ้าป้าดตัวนี้ใหญ่แห้งเนาะเฒ่าเนาะ อืม นี่พี่น้องปืด
ตัวนี้กูรุ่นกูเลยพี่น้อง้
อุ ย
บ่หันจับพี่น้อง
เอาเสียมเสาเอาเสียม
บ่หันจับพี่น้อง
เอาแม่ขีบ <laughs> พอเดี๋ยวเอาแม่ขีบ
ใส่ไม้ขีดเลยเด้อพี่น้องบัด
เออเอา เออหยาดนี่ โอ้ยเอา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่เนื้อใส่ไม่ขีบกันนี่ไม่ขีบ <laughs>
หมดเลยพี่น้อง
เออนั่นพี่น้อง มาเร็วมาเร็ว
อยู่หูละหกตัวนี่แหม่
เนาะ
จะสิได้ไว้
โอ้ยมันผลมันตกมันก็ไตไปอันนี้ได้เถามันบ่อันนี้ได้มันไตแตกสะกันไหน
ฮะ
เออ
ตัวเดียวอีหลีพ่อ
นะไป หาไม้พี่น้องเอ้ย
น่ะตัวเดียวอีหลี
เออไป อยากจะพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศตื่นเช้ามาเพิ่นหา
ตื่นเช้ามาก
ออกไปไถให้ไถหน้าทำมาหากินเนาะเถาเนาะ
ใช้ จ้ะ
ว่าจะไผ ยายกับพ่อยายคือกัน <laughs> แม่ยังเถา
ได้ ได้ลูกขึ้นก็มาควนกับพี่กับยาม
<laughs> ออกไปทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
ไป
สิได้เห็น
ก่อนบ่หาก็บ่ได้กินไปลุยต่อ อืม
น้องสิได้เห็น
เท่า หมาก็ออกมาทำมาหากินคือกันได้เท่าน่ะ
ออกมาหมดแล้ว
โอ้ยพี่น้องสามตัว สองตัวถึงสามตัว พูนพี่น้อง อุ้ยสี่ตัวบ่เท่าตาคนแนมใกล้บ่ได้ <laughs> คนเลี้ยงจะว่าห้อยหมาเขี่ย เออ ออกมาทำมาหากินคือกัน
ผงเอีย
ออกมาหากินคือกันฮะกับคนชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันล่ะ ฮะ
ผงเอียง
ก็บ่ฮู้เด้
ผงเงาให้ผงนิน
<laughs> ไป เห็นบ่
มันไปเรื่อยๆอยู่
ไปเรื่อยก็คนไปเรื่อยๆไว้เนาะเท้า โอ้ ห่อนแห้งอุ้ยนี่พี่น้องพออีกแล้วตัวนี้ใหญ่บ่เท่า
นี่ดิ
เออตัวใหญ่ๆคือกันเอาไม่คีบ
นี่ดิ
อู้ยแม่ไข่ มันจะคุมาอู้ย
แม่ท้อง
แม่ทองอีก โอ้ยบอกแม่ไข่บ่ได้เลยตาทอง ไม่คีบทำไมไม่ เอาคีบ โอ้ยเอา
ขีบกับพริก
นี่พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยตาทองไง โอ้ย
ว่าขีบบักยางแหนนบ่แห้ง
น่านี่เห็นบ่พี่น้องนี่เฮ้ย เอาไป แมงป่องช้าง ลาบกระเสบด้วยจ่าลาบแล้วก็มกเนาะเถาเนาะ ลาบแล้วก็มก โอ้ยหมดโคบไป โอ้ย ห่อนห่อน
หูอันใด
สุดเลยทีเถาบ่สุด <laughs> ไปเบิ่งไกลๆเลย คุ้มคุ้ม
อยู่บ่
อยู่บ่ ฮะ
หูอีหยังดอก
หูกระปูดิ
กรอบผู้คนไง
หมดโคบข่อย วันนี้บรรยากาศดีอยู่เนาะเถาเนาะ บรรยากาศดี เออยายมาแต่เสาอยู่ได้จ่าเด้อ ไป โอ้หนู ปื๊ดพี่น้อง ข้าวผีบ่อันนี้ดอกเขามีแต่หูหนูมันดูดเขาหูหนูหมดมันเลิกแต่ เออ มามามา สักพี่ มีแต่หูหนู มองนี่เพิ่นก็วาดเขาล่ะ ไปหาบ่ได้ที่หาได้แต่มองเขาถอนมันออกใหม่ๆได้เท่าไดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอได้ปุนเพิ่นว่าถ้าทอง <laughs> ยายก็บ่เคยปุนดอกว่ามันจะไปลาบ ลาบแล้วก็ใส่อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะใส่กล้วยจักหน่วย ใส่ไข่ ใส่ผักอีตูไทยขิงไข่กระแสบ เออพี่น้องเอ้ย นี่เขาวานเหมือนแล้วนี่ นี่ แกว่าจะมาหารอนนี่เองเขาวานเขาหมดแล้ว เลยหาตั้งแต่ปลาถอนมันออกเนาะจ้ะเนาะ มองให้ยายก็ให้น้อง สาวก็ให้พี่สาว ของยายงานหนึ่ง จังหวะเดี๋ยวมาหาแต่แถวนี้เขากำลังถอนมันออกเนาะจ้ะ ไป ลุ่นหาไปเรื่อยๆ <laughs> ตาทองวะ ปัญญามันเห็นดีดีบัดนี้หาจนเอเล่ก็บ่เห็นเพิ่นวะ อืม ไป อืม เอาไปเบิ่ง ตาทองว่าแม่นขวยบ่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลายหูลายตาหายเถาให้เพิ่นเบิ่งก่อน ลายหูลายตา
โอ้ยนอพี่น้อง
เออ <laughs>
แม่นหมดจังมาขบ
แดนอีสานบ้านเฮาว่าท่านหายเท้า
คนนำกาแท้นาไทยมันอยู่จินแล้วนี
หายเท้า นี่นะเออเอา
่
เออแมนบ่แมนหูกับปูที่เท้า <laughs> อืม
โอ้กระปูยังสิมาอยู่สูงแต่ อยู่สูงคือเก่าเลยเนาะพี่น้อง
เอา หลุดมึงแมนบ่ล่ะ
คือจะขึ้นถึง
หูหนูที่เท้า
โอ้ยหูเกียงเกียงอยู่ ห้อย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 มันไต
นะ ตีแมนบ่เอาหลุดมึงเด้อ่จ้าเด้อ
แม น ห้อยไตอยู่ จักบ่ ไตอีหยังบ่ทันหู หูหน่อยๆยิ่งนี่ หูแหย่บ่
เนี่ยยายบ่เคยกินยายบ่เอา อีหยังเขาอันนี้ได้เท้า หมูเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่ง
นะ
เออ
ได้หูอยู่นะหูแหย่
เออจ้า เป๊ะเป๊ะเป๊ะใหญ่ๆแลนเขาแลนออกเออ
สอดทับขุนบ่
เออแต่ไม่ได้ ทำลาย อีหยังเพิ่นว่าสงวนสงวนไว้เนาะจ้าเนาะ มันบึงงามๆเอาเอาหนู
ขึ้นมาถึง หนวดขาด
นะ
ถือหนวดเลย
โอ้ย ไผว่าไม่หยังล่ะ
นี่เงา
โอ้ยปะนันหนูเพิ่นว่าตกใจเมิดพี่น้องนั่นเห็นบ่
บ่มันถือหนวดมัน
เออเอานั่นให้เอาคู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือโค้งมันมัน
เดี๋ยวเอาคู่ก่อนเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันถือโค้งมันไหมพี่น้อง
เออเอา
นะถือโค้งน้ำสูกสูกก็ถือโค้งทึ่ง
เอานั่นเออ เออ
แน่
เอา โอ้ยขีบนี่เนาะเถอะอือแนม
ขีบแม่นเนี่ย ขีบแม่นขนาดเลย
เออ
นี่มัน
เอาละฮะมันมีหลายตู้เถอะ
หลายตัวมันไหลออกมาแล้ว
นะ
คันมันหลายตัว
ปานนั้นหนูหนวดมันใหญ่ ตัวหดใหญ่
เมื่อใด
โกนหาไปเรื่อยๆพี่น้อง ไม่ยังเท่า <laughs> ยังบุทัดตาทองด้วยจ้าเด้อ เออมุดจะยังหาตาคนตาหา ตาทองพอแล้วตาทองอื่นแล้วไปพี่น้องลุย ทางนี้ทางนี้ โอ้ยห่อนห่อน ต่างคนต่างหา เธอสิมาพอเธอ สิพอหูมันเนาะพี่น้อง หายเสา
ใส่ไม่ขีบวะ
<laughs> อืม ตาทองก็พอแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่พี่น้องบังมือตาทองนั่น
อุ้ย
โอ้เก้ยโลด
โอ้ยดอก
<laughs> ไม่ขีบตัวนี้ เออเอานี่
อืม ไม่ขีดสมัยใหม่
ดีดี ครูบ่เฒ่าเจอก็เป็นครูครูบ่
บ่ คู่ดิตัวเดียว
ตัวเดียว
น้าที่สอง
เออ
สามสี่โล
สี่ห้า
ไปลึกอีหลี
<laughs> นะ มันเดี๋ยวนี้มันเลิกได้เถามันมัน มันโลมล่ะ แม่นบ่
สองหู
นะ เอาหลุนบึง สิมานบ่ หูนี่
หูนี่หก
<laughs> พี่นี่แม่เถาบ่เห็นคุยโปมเนาะ
ท่านเห็นอยู่
สุปีหลายหลายเด้อพี่น้อง เป็นจะได้เถา
ไปกันเลย
บ่อยู่ซ้ำติ
เบียด
เบียดเอาเอาคันเทศขอเอิญขอเด้อขอไปทำธุระก่อนแป๊บนึง
จะไปหยัง
ทำธุระ <laughs> โอ้ย ไป เรื่อยๆมวนๆ <laughs> จ้าเอ๋ หุ่นตะทองหาขางผุนแยกก็มาหาขางนี่ กลอยู่เจ็ดเจ็ดอยู่ มันก็มีออกหาสมาหากินคือกันครับ อุ้ยนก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  มันเป็นจะได้แถวหูเก่านะ บ่ได้เลยสิ
เกาหูปวกเลยเนาะ
เออมีแต่ต้นยูคาเลยตัวนี้เห็ดบ่ออกบ่เถาเห็ดยูคา <laughs> เขาจูดบ่ออกดอกพี่น้อง บ้านใหญ่พระท่านออกอยู่ พาผลหาไปเรื่อยๆพี่น้อง ต้นยูคา ไปตามีเนาะเพิ่น อันนี้ เพิ่นเฮ็ดแป้นไปมืดครับคำนี้นี่โกนง่ายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ยตะทอกไปทาง
บ้างไง
นี่เฮาเงาอยู่ข้าไม่เสาอู้หูหลาย เฮามันสิโกนบ่ได้เนาะเสาเนาะ เออพี่น้องนีบ พอแล้วเด้อจ้า นี่
ไง
เอออุ้ยตัวเถามัน
อีตุบ
อืออือ
ตัวถึก
ตัวเถิกนะตัวนี้ ปืด ได้ตัวเดียวก็เสียวได้เนาะเสาเนาะ
จ้า
อืม หายหายตัวแม่บัดนี้
ตัวแม่บ่อยู่
คือบ่อยู่กอดกันอยู่วะ เออ
อยู่แต่ตัวแม่อู้ตัวเถอะ
อยู่เดี๋ยวตัวถึกนะเถา
ตัวแม่บ่อยู่
<laughs> เออไปเบิ่งน่ะคอยว่ามันนี่มันอยู่ในเงา ต้นยูคาเปิด ขันย่ำเพชรนี่นะแจ๋วเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ยูคา เฮ้ยเพิ่นอันนี้ เพิ่นจูดมันสิบ่ ออกเออนั่นแหละเฒ่าก้นเบิ่ง เป็นหยังเฒ่าก้นบ่ได้เลยนะ มันอยู่ในเงายูคาไหมเฒ่า อ่ะขันพอจะค่อย อื่นค่อย แดดห่อนแล้วแดดห่อนทำให้ขันฉันกุ้มใจ เพิ่นปั่น ไปกลนไปเลยก็ไปเรื่อยๆ พูนแต่ท้องกลนอยู่พระผุนใหญ่นางผาปอนกินน้ำก่อน <coughs> เออ พอแล้วนะเท้าเออเร็ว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  ขี่มาเลยขี่มาเลยขอยยังกินน้ำอยู่ อ้าวขี่มาแล้ว ลูกมันออกหลายตีมันตัวหน่อยปล่อยมันตี หน่อยแห้งบ่ อ๋อ พี่น้องตัวหนึ่ง นี่ดูตัวแม่ก็งามเนาะ โอ้ยเล็กขีทานนี่ดีเว้ย
โอ้ครบดี
เออ อุ้ยพออีกเลยด้วยจ้าตัวใหญ่เนาะเถาเนาะ
จ้า
ปื๊ดเล็กขีทาน
นี่พี่น้องเล็กขีบทานสมัยใหม่
เห็นบ่พี่น้องเออ
อู้เธอ
เออหัวจะหล่อจะเล็กขีทานตาทอง
มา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 
เผามา
มื้อนี้มากลมีเงากับตาทองเด้อพี่น้องเด้อ
เออ คลิปแรกปีนี้ของยาย ยายเบิดเดี๋ยวหาพ่วมหา เอาพี่น้องเนาะเออเดี๋ยวซิปผู้โตซิปโตได้เถา
นะ
พ่อหลาบแล้วเถา
พอลาบแล้ว
มีตัวใหญ่ๆงามๆเลย
ว่าพ่อปง
อืม อืมนี่พี่น้องยายได้พ่อหลาบอยู่
อืม
สิบโต เอาบัดนี้ยายกะ
สินั่ง
ยายกะ
ตาสินั่ง
ยายกะสิจบคลิปมาหา เดี๋ยวมาหาแม่เงาเงื้อแม่งยังตะก็เปลี่ยนเมืองนอกพุ่นละเทีย
ตอกเล่น
กระสอบคลิปยายคลิปหาแม่เงาก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อแฟนครับสุผู้สุคน
ยังบอกว่าดอกพี่น้อง
ยายก็สิจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละ ไปเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า
สวัสดี สวัสดีครับพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อจ้าสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้า
เอาบายบายเจ้าสอง ไปแล้วพี่น้อง
<laughs>